สภาวะตึงเครียดในปัจจุบันส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ป่วยเหล่านี้มักไม่ปรากฏอาการ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติจนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีก็เมื่อพบว่าอาการของโรคถึงขั้นรุนแรงแล้ว
ผมเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเรามีอาการเจ็บหน้าอกประมาณหนึ่งปีเป็นปีๆเลยนะครับที่อาการเป็นมาอย่างนี้ตลอดเวลาจนกระทั่งว่าโรคมัน กำเริบถึงขีดสุดนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่มันทราบทีหลังว่านี่คืออาการของคนที่กำลังหัวใจล้มเหลว แต่เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเราเป็นอะไร ก็พาไปโรงพยาบาลปรากฏว่าเส้นเลือดหัวใจนั้นตีบนะสามเซน หมอคุณหมอก็บอกว่าคุณลุงต้องแอดมิดวันนี้ คุณลุงมีสิทธิ์เสียชีวิตทุกวินาที หมอต้องช่วยชีวิตเดี๋ยวนั้นนะครับถ้าไม่ทำเนี่ยผมเสียชีวิตแน่นอนคนไปเยี่ยมเราเอาอาหารเสริมไปให้ผม ผมไม่ได้รอออกจากโรงพยาบาลแล้วทานอาหารเสริม ผมทำอ่ะผมทานอาหารเสริมณวันนั้นณเดี๋ยวนั้นเลยทานมาเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งออกจากโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลมาผมทานตลอด ร่างกายผมก็ สดชื่นขึ้นนะครับหน้าตาผมสดใสมากกว่าเดิมอาการเจ็บอาการปวดเมื่อยตามร่างกายหายหมดตอนนี้ผมไปไหนก็ไปได้เนี่ยกิจกรรมทำได้เดินทางไกลได้นะครับขับรถเองได้ความดันเบาหวานทุกอย่างคงที่ใช้ชีวิตตามปกติ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.